สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองของเอมชั่วโมงเรียนภาษาเยอรมันอยู่บ้าน This is my German time lesson two จะบอกว่าคราวที่แล้วมีคนถามว่า ใครเป็นคน record คลิปให้ จะบอกว่าไม่มีใคร record ให้ record เอง อยู่บ้านคนเดียว แต่ว่าเรามีนี่ ไม้เซลฟี่ แล้วก็มีขาตั้งกล้อง แล้วก็กดรีโมทพลิก record เองอยู่ที่บ้าน <laughs> เอาละเข้าเรื่องเลยดีกว่า คราวที่แล้วเราแนะนำหนังสือไปแล้วเยอะแยะมากมาย จะบอกว่าวันนี้ก็จะเอาแอปพลิเคชันใน iPad มาฝาก เคสสวยไหม มีคนให้มา ใครให้มาไม่รู้ นอกเรื่องตลอด <laughs> โอเค ก็จะมีแอปพลิเคชันที่ไปอยู่ใน iPad โหลดเอาไว้เยอะมาก โอ้ มองไม่ค่อยจะเห็น นี่ อันนี้ทั้งหมดเลย อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่เป็น Deutsch ทั้งหมดเลยที่โหลดเอาไว้ แล้วก็จะมีพวกพอดแคสต์ต่างๆที่โหลดเอาไว้ แต่ว่า เอ่อ เพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ย มันก็จะได้แค่เป็นตัวหนังสือ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแอปพลิเคชันพวกนี้มันก็จะได้ในเรื่องของ pronunciation ได้ในเรื่องของ accent อะไรพวกนี้ แล้วมันก็สนุกด้วย เพราะว่ามัน เอ่อ ฟังไปมันก็จะมีเกมให้เล่นไปอะไรอย่างเงี้ย ชอบเล่นอันนี้ อันนี้ เปิดมามันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร แล้วมันก็จะมีเกมให้เล่นแต่ละอัน วันนี้เป็น lesson ที่สอง เอาอะไรมาฝากดี เอานี่ละกัน colors โอเค colors ภาษาเยอรมัน มาเริ่มต้นที่ color แรกกันเลยดีกว่า
Rot.
Rot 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 ทายซิสีอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก เฉลย red สีแดง อ่านออกเสียงว่า
Rot.
Rot Rot R O T แต่ว่าตัว R ของเขาเนี่ยมันจะเป็น อย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นเสียงอยู่ในคอมันเลยเป็น rot
Rot.
Rot สีต่อไป
Grün.
Grün Grün ทายสีสีอะไร เฉลย สีเขียว green สีเขียว G R U แล้วก็มีกลมๆข้างบน เรียกว่า Umlaut แล้วก็ N G R U Umlaut N grün สีเขียว
Grün.
Grün green สีเขียว สีต่อไป
Hellblau.
Hellblau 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 แปลว่า light blue สีฟ้าอ่อน
Hellblau.
Hellblau Hell แปลว่า light blau แปลว่า blue รวมกัน hellblau light blue hellblau
Hellblau.
Hellblau สีต่อไป
Gelb.
Gelb Gelb yellow สีเหลือง
Orange.
Orange เขียนมาภาษาอังกฤษเด๊ะเลย orange แปลว่าสีส้ม ต่อไป
Braun.
Brown brown ทายสิสีอะไร เฉลย brown สีน้ำตาล เขียนไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงใกล้เคียงกันเลย
Braun.
Brown brown สีน้ำตาล ต่อไป
Violett.
Violet สีม่วง violet
Violett.
Violet ต่อไป
Schwarz.
Schwarz Schwarz อ่า black สีดำอ่าเคยได้ยินไหม wax ใส่ผม Schwarzkopf ก็เป็นภาษาเยอรมัน Kopf แปลว่าหัว Schwarz ดำ black รวมกันเป็นหัวดำ โอ้ยังไง <laughs> โอเค ต่อไป
Grau.
Grau Grau
Grau.
Gray สีเทา ต่อไป
Weiß.
Weiß ไทยสีสีอะไร ใกล้เคียงกับภาษาอังกฤษเลย White สีขาว
Weiß.
Weiß White สีขาว ต่อไป
Rosa.
Rosa ตัว R อีกแล้ว ตัวเจ้าปัญหา Rosa Rosa เหมือนโรซ่ามะเขือเทศของเราเลย Rosa Pink สีชมพู
Rosa.
Rosa สุดท้าย
Dunkelblau.
Dunkelblau Dunkelblau Dunkel แปลว่า dark blau ก็ blue เหมือนเดิม dunkelblau dark blue dark blue โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวมาทวนทีละตัวกันอีกหนึ่งรอบนะครับผม Red
Rot.
Rot Green
Grün.
Grün
Hellblau.
Light blue Hellblau
Hellblau.
Hellblau ต่อไป yellow
Gelb.
Gelb
Gelb.
Gelb ต่อไป orange
Orange.
Orange Orange
Braun.
Brown สีน้ำตาล brown
Braun.
Brown ต่อไป สีม่วง
Violett.
Violet Violet
Schwarz.
Black Schwarz
Grau.
Grau Gray สีเทา
Weiß.
Weiß White สีขาว
Rosa.
Rosa Pink
Dunkelblau.
Dunkelblau Dunkelblau Dark blue
Dunkelblau.
โอเค ทวนอีกหนึ่งรอบ เฉพาะภาษาเยอรมัน
Rot.
Rot
Grün.
Grün
Hellblau.
Hellblau
Gelb.
Gelb
Orange.
Orange
Braun.
Braun
Violett.
Violett
Schwarz.
Schwarz
Grau.
Grau
Weiß.
Weiß
Rosa.
Rosa
Dunkelblau.
Dunkelblau โอเค finish for today เสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง colors เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอะไรมาฝากอีกก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you next time. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.